สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้าน ก็อยากกินน้ำกะทิแตงไทยค่ะ ไปเจอแตงไทยสุกของหากินยากในอเมริกานะคะ เดี๋ยวก็มาดูว่าทำแบบง่ายๆสไตล์เราทำยังไง <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คั้นกะทิ แล้วก็กรองเอาหัวกะทินะคะ มาทำกะทิแตงไทย น้ำกะทิแตงไทย แตงไทยน้ำกะทิ ซื้อน้ำตาลปึกมาเดี๋ยวเราก็จะมาต้มน้ำกะทิน้ำเดือดแล้ว น้ำตาลปึกประกบกัน อันนี้สองปึกนะคะ แกะไม่ออกก็ใส่ลงไปก่อนแล้วกัน เราให้น้ำตาลคนให้น้ำตาลละลายเข้ากันดี แล้วค่อยใส่น้ำกะทิ โอเค ตอนนี้เราก็จะผสมเกลือนะคะ สักนิดหน่อย ลงไปในน้ำกะทิ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ชอบใช้เกลือสีชมพูนะคะ เกลือดีมีประโยชน์ หลังจากผสมเกลือเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเติมลงไปในหม้อน้ำตาลที่เราต้มไว้นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะไรนะคะแล้วก็ผสมน้ำกะทิลงไป โอ้ย เทลงไปหมดเกลี้ยงต้มน้ำกะทิกับน้ำตาลให้เข้ากันหวานละ ถ้าท่านชอบหวานมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเติมความหวานตามที่ชอบนะคะ ตอนแรกก็กะว่าเดี๋ยวเตรียมน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยจะใส่ปนเข้าไป แต่นี่มันก็หวานละโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แตงไทยมาแล้วนะคะ แตงไทยมันสุกงอมมากเลยเนี่ย กลิ่นออก แล้วเราก็น้ำกะทิของเราก็เสร็จแล้ว หวานหอมชื่นใจก็เอามาราดแล้วก็รับประทานกันเลย หวานมาก ชิมก่อน อร่อยหอม โอเค ตอนนี้น้ำกะทิแตงไทยของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สีสัน เข้มข้น หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เราก็มาชิมกันเลย หอมแตงไทย หอมน้ำกะทิ โอ้ย หยุดไม่ได้แล้ว งั้นขอทานต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อร่อยมาก <laughs> ของหากินยากในอเมริกาค่ะ ต้องทำเอง แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ